ของแท้สำคัญที่สุดนั่นเองนะครับเพราะแน่นอนว่านี่มีจำนวนจำกัด Limited Edition หมดแล้วหมดเลย ขอต้อนรับเข้าสู่ S9 เพราะการแต่งรถคือชีวิตครับ กับ Product of the Month หรือว่าสินค้าประจำเดือนของทาง S9 ซึ่งมีโปรโมชั่นพิเศษเอามาแนะนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง รวมถึงลูกค้าของทาง S9 ทุกๆ คนนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ Defi Racer Gauge สไตล์ 98 Homage นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ย้อนยุคไปตั้งแต่ยุค 90 ถ้าทุกคนจะจำ Defi ได้เนี่ย หน้าตาคลาสสิกแบบนี้นะฮะ แต่นี่ Reproduction ขึ้นมาใหม่กับ 98 Homage นั่นเองครับ ซึ่งเป็นไฟ LED ตอบโจทย์ดูสวยงามนะฮะ แน่นอนครับ นอกจากความคลาสสิกความสวยลงตัวกับ interior และรถของคุณแล้ว แน่นอนนะครับว่าอ่านง่ายชัดและรุ่นนี้นะฮะผมทำขึ้นมาและทาง Defi เนี่ยทำขึ้นมาให้ติดตั้งง่ายมาก ๆ เลย ไม่ต้องใช้ Advanced Control Unit นะครับ คุณสามารถเสียบติดได้เลยเช่นกัน วัดค่าได้หลากหลายครับ วันนี้ผมมีทั้งเทอร์โบ มีทั้ง press วัดแรงดันต่างๆนะฮะรวมถึง temp อุณหภูมิต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับ และแน่นอนว่าปรับแต่งแสงไฟตามที่คุณชอบได้จะ dim หรือว่าจะเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนสไตล์ คุณสามารถทำได้หลากหลายมากๆนะฮะทนทานกระทัดรัดติดตั้งง่าย และที่สำคัญของแท้สำคัญที่สุดนั่นเองนะครับเพราะแน่นอนว่านี่มีจำนวนจำกัด Limited Edition หมดแล้วหมดเลยทาง S9 เอาเข้ามาจำกัดมากๆนะฮะและแน่นอนครับ FC ทุกคนที่อยากได้หรือเป็นคอ Defi อยู่แล้ว มาเลือกติดตั้งได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Product นี้นะฮะ ถ้าคุณใช้ของแท้จะดีอย่างไร การวัดค่าองศาต่างๆ มันจะไม่ผิดไม่เพี้ยนนะฮะเพราะเซ็นเซอร์ทำมาเนี่ยแน่นอนครับตรงกับรถ แต่ถ้าของเรียกว่าของเทียมเนี่ยนะฮะบางทีอุณหภูมิพลาดไป 3-5 องศาเนี่ยเครื่องรถยนต์ของเราหรือว่าแรงดันของเราทำให้เครื่องยนต์พังได้เลยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นบีมฝากไว้หน่อยกับ Defi Racer Gauge Style 98 Homage นะฮะสำหรับเทอร์โบนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยราคาเพียง 7,143 บาท หรือว่า press แรงดันต่างๆเนี่ยราคา 8,305 บาทนะครับ รวมถึง temp และวัดอุณหภูมิต่างๆ 5,648 บาทเท่านั้น ราคานี้จำนวนจำกัดนะครับกับทาง S9 Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิต เน้นย้ำอีกครั้งของแท้ของดีต้องเป็นตัวแทนที่เดียวที่จัดจำหน่ายนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อตามตลาดแล้วบอกว่านี่คือ Limited Edition ไม่ใช่นะ ทุกคนสามารถดูใบ warranty การันตีได้ และที่สำคัญอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบติดพ่วงมากมาย อยากจะมีแค่ 3 สหาย ติดตั้งง่ายแบบไม่ต้องมี Advanced Control Unit ก็สามารถติดตั้งได้แล้วครับ ต้องบอกว่าย้อนยุคไปมันก็หาของยากแล้วนะครับ หน้าตาเกจที่เป็นคลาสสิกแบบนี้จาก Defi ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ที่โด่งดัง แล้วก็ คนยุค 90 ปี 2000 ชื่นชอบและนิยมมาก ๆ เลยนะฮะ กับไฟเขียวบ้างนะ ไฟส้มบ้าง หน้าขาวบ้าง หน้าดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง Defi ก็เลย reproduction ความคลาสสิกขึ้นมาเป็นแบบยุคใหม่เนี่ยนะฮะ หน้าตาคลาสสิก แต่เทคโนโลยีภายในใหม่กิ๊บ ต้องบอกว่าวัดค่าได้แบบว่าเป๊ะไม่ผิดเพี้ยน ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ต้องบอกว่าตามสไตล์ตามสิ่งที่คุณชื่นชอบเลยตามยุค 90 นะฮะต้องบอกว่า Defi Racer Gauge Style 98 Homage นั่นเองครับ ทนทานน้ำหนักเบา ติดตั้งง่าย และก็ราคาไปได้แน่นอนในเมืองไทยนะฮะ ต้องบอกว่าราคาเพิ่มเริ่มต้นเพียง 5,000 จนถึง 7,000 กว่าบาทเองทุกคนสามารถติดได้ 3 ตัวไปเลย จัดไปสบายกระเป๋าครับ